ครับ เราคนไทยอะนะ ถ้าไปหลายๆอันไม่ฟังท่านด็อกเตอร์ว่าไว้นะ ยังใส่เสื้อสีต่างๆอยู่นะ เวลาตายอ่ะ ด้วยเสื้อสีนู้นสีนี้นะ มันอเนจอนาถแล้วมันทุเรศ ที่ท่านลืมไปว่า ท่านเป็นคนไทยด้วยกันน่ะท่านเอาไม้ตีกันไทยฆ่ากันน่ะ มันก็เนาะ นะเนี่ยผมพูดยาวไปหน่อยแล้วเชิญท่านด็อกเตอร์ครับ
<laughs> ครับขอบพระคุณมากครับ <laughs> พี่หมอแต่ช่วยเคลียร์ให้ชัดเจนขึ้นนะครับก็อยากจะ เติมของพี่หมอสักสองประเด็นด้วยกันนะครับอันแรกนี่ก็คือไอ้เรื่องที่ว่าจะเป็นกบหรือนกกระสาเนี่ยจริงๆมันก็เป็นวิธีเปรียบเปรยของท่านอีสปนะครับ
ครับ
ว่าจริงๆนกกระสาเนี่ยก็กินกบอยู่เสมอ แล้วก็บางทีกบก็ไปชื่นชมบูชานกกระสามากเหลือเกินเราก็เลยเอามาแต่งเป็นนิทานใหม่ว่าเป็นสงครามของนกกระสาไม่ได้หมายความว่า เรามีความรู้เท่ากับกบหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานแบบที่เขาพยายามจะบอกกันไม่ใช่นะครับเป็นกบแล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะทำเนี่ยก็คือพยายามบอกว่า มันมีกลุ่มทุนอยู่นิดหน่อยซึ่งมีคนไม่กี่คนนะฮะทำตัวเป็นนกกระสาแล้วก็หลอกพวกเราประชาชนซึ่งเปรียบเสมือนอุปมาอุปไมยเป็นเหมือนกบนะครับแล้วก็แบ่งแยกกันเป็นสีต่างๆ
ไม่ที่ผมพูดเพราะมีคนนินทาท่าน
ครับ ครับ
เขาบอกว่าเองเคยเห็นนกกระสามันตีกันไหม
ว่า
มันลงมากบกี่ตัวนกกระสามันช่วยกันกินหมดแหละ
<laughs> ช่วยกันกินหมดใช่ครับถูกต้องมันไม่ได้ตีกันเห็นด้ว่ย
มันไม่ตีกันก็เหมือนกันเนี ยทุกวันนี้เราจะเห็นว่า
ครับ ครับ
กลุ่มที่ท่านบอกว่ามือถือนู้นมือถือนี่เนี่ยมันรวมกันหมดเลย
ทีนี้มันรวมกันหมดใช่ครับแล้วก็
มันแบ่ง 3G ไปคนละเท่าๆกันเนี่ย
ครับ ใช่ ครับแล้วก็เนี่ยครับประเด็นที่สองที่อยากเรียนก็คือเดี๋ยว อาจจะมีความเข้าใจผิดว่าสถาบันสหสวรรษนี่เป็นประเภทต่อต้าน เศรษฐีหรือว่าต่อต้านคนมีเงินไม่ใช่นะครับ ผมเองผมก็เป็นนักธุรกิจผมเข้าใจนะครับ ที่เรามีเศรษฐีจำนวนมากนะครับที่เขาทำมาหากินโดยสุจริตนะครับแล้วก็โดยใช้วิริยะอุตสาหะและก็สติปัญญาเขาเนี่ยเขาร่ำรวยกันกี่ร้อยล้านกี่พันล้านเนี่ยเราไม่ว่ากันอันนี้ที่เรากำลังต่อสู้เนี่ยเราต่อสู้กับอภิมหาเศรษฐีไม่กี่คนไม่กี่ตระกูลซึ่ง ทำมาหากินแบบฉ้อฉลก็คือใช้ไอ้เงินของตัวเองเนี่ยไปซื้ออำนาจรัฐ หรืออำนาจการเมืองเนี่ยอำนาจการเมืองเนี่ยความจริงเอามาเพื่อที่จะดูแลคน65ล้านคนแต่กลายเป็นว่าเอาเงินของตัวเองไปซื้ออำนาจการเมืองมาพอได้อำนาจการเมืองมาเสร็จก็เอามาคอร์รัปชันในรูปของเมกะโปรเจกต์บ้างในรูปของสัมปทาน 3G 4G ในรูปของสัมปทาน ทางด่วน BTS MRT หรือว่าวงโคจรดาวเทียมหรือว่าสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆใช้อำนาจอันนี้เนี่ยสร้างเงินให้ตัวเองมหาศาลและเงินนั้นมาจากไหนเงินนั้นก็มาจากประชาชนนั่นเองนะครับเศรษฐีเหล่านี้ผมเรียกว่าเศรษฐีการเมืองหรือทุนการเมืองที่เราต่อต้านนะครับเราไม่ได้มีปัญหากับเศรษฐีเลย เพราะว่าเศรษฐีผมเรียนได้ครับเราพูดกัน 1 ในพันคนเนี่ย999 คนก็หากินโดยสุจริตนะครับทำมาหากินอย่างขยันขันแข็งผมเองผมก็เป็นนักธุรกิจผมก็เข้าใจดีเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากที่ อยากจะเคลียร์ตรงประเด็นนี้ให้ชัดเจนนะครับ อันที่3ประเด็นของพี่หมอเนี่ยน่าสนใจมาก แล้วก็มันก็ค้างคาใจผมอยู่เยอะวันนี้นกกระสาเนี่ยขณะที่มันจิกตีกันในบางช่วงเนี่ย บางคราวพอมันจิกตีกันเหนื่อย
ไม่มันจิกตีกันเพื่อแย่งผสมพันธุ์มันไม่ได้เอ้ยมันไม่ใช่เรื่องแต่มันแย่งมันปล่อยให้กินกบกันหมดอ่ะ
บางทีมันนะ เพื่อแย่ง มันแย่งผลประโยชน์กันพอมันแล้วพอนั้นเสร็จมันก็กลับมากินกบวันนี้ที่น่าสนใจก็คือเราจะเห็นปรากฏการณ์หลายอันนะครับอันที่หนึ่งเนี่ย ผมเอารูปให้ดูเลยดีกว่าจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ เมื่อกี้ก็ นี่คือการประชุมสัมมนาที่ดูไบ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ ของนิตยสารดังของโลกชื่อนิตยสาร Forbes นะครับอันนี้ที่ดูไบ คนนี้ที่ยืนอยู่นี่ก็คือมิสเตอร์ Forbes นี่คือเจ้าของนิตยสาร Forbes ทางด้านนี้ นะครับขวาสุดที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือคุณทักษิณชินวัตร ซ้ายสุด คุณธนินทร์ เจรวนนท์ของกลุ่ม CP อันนี้คุณสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์นะครับ
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลพัฒนาวันนี้เนี่ยอันนี้แล้วก็เป็นเจ้าของบางกอกโพสต์ด้วยและอันนี้ก็ผ่านมาในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าอันนี้ไหมครับ อธิบายได้ไหมว่าทำไมการประมูล 3G ถึงราบรื่นเหลือเกินคนนี้เจ้าของ AIS นะฮะคนนี้เจ้าของ
เดี๋ยวผมขยายนิดนึงครับ
True นะฮะ
คนที่ชื่อฝรั่งเมื่อกี้เนี่ยฮะ เขาเป็นเจ้าของนิตยสาร ที่บอกว่าใครรวยที่สุดในโลกใครอะไรต่ออะไรไม่เคย นำเสนอใครจนที่สุดในโลกเลยเนี่ยอย่างนิตยสารฟอบฉบับนี้แหละครับ
อืม ใช่ใช่ <laughs> แล้วก็ ที่ผมเคยเรียนตั้งแต่ต้นว่า ของทางด้าน กลุ่มทุนเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาด้านนี้ก็มี อะไรนะครับของกลุ่มคุณทักษิณมีโรงพยาบาลพระราม 9นะครับแล้วก็รู้สึกไปซื้อพญาไทของดร.อาทิตย์อุไรรัตน์นะครับไอ้ทางด้านนี้ก็จะมีของกลุ่มปราสาททองโอสถก็จะมีกลุ่มโรงพยาบาล กรุงเทพนะครับวันนี้ถ้าท่านไปดู ในชื่อผู้ถือหุ้นใหญ่ของโรงพยาบาลกรุงเทพนอกจากนามสกุลปราสาททองโอสถแล้วเนี่ยท่านก็จะพบชื่อนามสกุลอีกนามสกุลหนึ่ง
ครับ
คือทองแตง คุณวิชัยทองแตงซึ่งก็คือทนายความและก็เป็นนอมินีของคุณทักษิณ
เขาบอกเขาไม่ใช่เขาเงินของเขาเอง
ก็ เขาบอกก็ไม่เป็นไรครับ ก็ว่ากันแล้วกันแค่ให้เป็นข้อมูลนะครับอันนี้ใช้วันนี้เนี่ยถ้าเป็นเงินของคุณวิชัยทองแตงทั้งหมดที่ซื้อแล้วใช้ชื่อคุณวิชัยทั้งหมดเนี่ยคุณวิชัยจะต้องเป็นคนที่รวยที่สุดในประเทศ อยู่ใน1 ใน 5 อันดับ
ไม่แน่นะเพราะว่าเขาเป็นคนซื้อพรีเมียร์ลีกที่จะดูสิงหาคมเนี่ย
แรกของประเทศไทยเขาเป็นทนายความ ก็ใช่ครับเรื่อง CTH
2,400 ล้านนะ
ใช่ครับก็ผมถึงบอกว่าถ้าเป็นเงินของคุณวิชัยก็ขอโทษด้วยนะครับก็ช่วยชี้แจงด้วยแต่ คนผมยังไม่เคยเห็นทนายความเขาเป็นทนายความของคุณทักษิณนะครับ
ครับ
แล้วก็ วันนี้ถ้าสมมุติว่าทนายความรวยกว่าตัวเศรษฐีเนี่ยผมว่าเศรษฐีก็คงสังหารทิ้งแล้วล่ะ วันนี้ของพรีเมียร์ลีกแล้วก็เกิดบริษัทซึ่ง เรียกว่าชื่อว่า CTH ก็คือ Cable Thailand Holding วันนี้ก็ซื้อพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทาง
ครับ
True ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับจริงๆเนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันคือ
ฟุตบอลอังกฤษ
ฟุตบอลอังกฤษที่เป็นเรียกว่าตัวสำคัญเลยของทาง
ถ่ายทอดสด
True Vision
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงว่ามันมีการเจรจากันระหว่างนี่ละ กลุ่ม CP อย่างที่บอกนะครับกับทางด้านถ้าคุณวิชัย ซึ่งเจ้าของของ CTH ก็คือชื่อวิชัยทองแตง คนที่ Finance กิจการการซื้อคราวนี้เนี่ยก็คือแบงก์กรุงเทพถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วล่ะครับว่าวันนี้ผมถึงบอกว่าทุนการเมืองเนี่ยวันนี้ได้ กลับมา จับมือกันละ แล้วก็อันนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็
ผมถึงบอกไงว่า
ท้ายสุดอาจจะกลับมาแล้วเนี่ยเขาจะอาจจะเอากบมาเสร็จแล้วก็มาวางแล้วก็แบ่งกันกินทั้งหมด
ที่ผมเรียนเนี่ยนะ
ครับ
นกกระสาตีกันเพื่อแย่งตัวเมียหลังจากจบเทศกาลผสมพันธุ์แล้วกินกบหมดเหรอครับ
ใช่ครับ
ไม่เหลือหรอก
ตอนนี้คำถามก็คือว่าถ้าเราเป็นกบเราจะให้เขากินหรือว่าเราจะสู้กับเขา
กบจะเอาอะไรไปสู้
ก็ 200,000 คนครับกบ 200,000 ตัวบนถนนลาดดำเนินนะครับตั้งรัฐบาลประชาชน
ผมกลัวนกกระสาอิ่มมานะ
<laughs> ก็ ถ้าไม่สู้ก็ไม่สู้ก็ตายชัวร์ครับถ้าสู้ก็ยังมีโอกาสนะครับ ก็เป็นเรื่องเนี่ยครับที่อยากจะเคลียร์ ถ้ามีเวลาสักหน่อยนะผมก็อยากจะขอไปคุยเรื่องอื่นบ้างนะครับ
เชิญนะครับเรามีอีก15 นาที
ก็ วันนี้ ไหนๆพูดเรื่องว่าเมืองไทยเนี่ยเราก็แสนดีหนักหนานะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ มี ก๊าซธรรมชาติมีน้ำมันดิบมีโพแทชทองคำทองแดงอะไรเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย เรายังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นะครับที่ทำให้ผมเชื่อว่า เมืองไทยไอ้ปัญหาที่เราประสบเรื่องความขัดขัดขัดสนยากจนข้นแค้นเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีอยู่ในประเทศไทยเลย ไอ้ความพิเศษอีกอันหนึ่งของประเทศไทยนอกจากความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในดินมีทรัพยากรแล้วเนี่ยไอ้ตำแหน่งแห่งหนของประเทศไทยเนี่ยก็เป็น ตำแหน่งแห่งหนที่สำคัญมากเรียกว่ามีทำเลที่เป็นยุทธศาสตร์ของโลก วันนี้เนี่ย เศรษฐกิจสำคัญใหญ่ อันดับ2ของโลก ไม่ใช่ญี่ปุ่นไม่ใช่เยอรมันแล้วใช่ไหมครับ คือจีน ในเศรษฐกิจจีนนี้เนี่ย ถ้าจะขยายตัวต่อเนื่องเนี่ย จีน จะต้องหาทางลงสู่ มหาสมุทรทางด้านใต้ นี่ในประเทศจีนเนี่ยนะครับ วันนี้ ด้านเหนือก็เป็น ทะเลเหลืองทะเลจีนนะครับ จะข้ามมาฝั่งนี้เนี่ยวันนี้ต้องสวิงผ่าน สิงคโปร์นะครับจะผ่านกวางตุ้งหรือเซี่ยงไฮ้อะไรก็แล้วแต่แล้วก็อ้อมมา มันมีอีกทางหนึ่งซึ่งจีนเขาสนใจและผมคิดว่ามันจะเป็น สิ่งซึ่งมีความสลักสำคัญอย่างมากก็คือการลงผ่าน ทางใต้ผ่านประเทศไทย ก็จะผ่านมาสองแนวด้วยกันแนวตรงเนี่ยก็จากคุนหมิงนะครับมณฑลยูนานลงมาผ่านเชียงรายเชียงของอะไรแถวนั้นนะครับแล้วก็ลงมา ผ่าน กลางประเทศนะครับ พิษณุโลกอะไรพวกนี้นะครับ สุโขทัยกำแพงเพชรอะไรลงมาถึงเฉียดเฉียดกรุงเทพแล้วก็อ้อมแล้วก็ลงมาถึงข้างล่าง ถ้าจีนเนี่ยกำลังคิดว่าอาจจะไม่ต้องลงไปถึงสิงคโปร์ ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้จะเจาะช่องเล็กๆเพื่อเชื่อมระหว่าง อ่าวไทยทางด้านนี้ที่สงขลากับอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านอันดามัน ทางด้านทะเลอันดามันไอ้ตรงนี้เนี่ย ทางด้านนี้ก็เป็นสงขลาอีกฟากหนึ่งก็จะเป็นเมืองชื่อปากบารา นะครับที่ปากบาราที่สตูลนะครับ ทางของจีนเนี่ยอีกสายหนึ่ง ที่ไม่ใช่คุนหมิงก็จะเป็นเมืองใหญ่นะครับใหญ่มากชื่อหนันหนิงหนันหนิงเนี่ยจะผ่านฮานอยแล้วก็จะผ่านเวียงจันทร์แล้วก็เข้าไทยนะครับ แล้วก็ผ่านเข้ามาที่กรุงเทพเหมือนกัน อันนี้เนี่ยจะเป็น ทางทั้ง รถไฟความเร็วสูงทั้งถนนขนาดมหึมานะครับอาจจะมีการวางท่อแก๊สท่อน้ำมันอะไรก็แล้วแต่อันนี้จะเป็นการขนส่งที่สำคัญมากถ้าภาษาสมัยใหม่เราก็เรียกว่า โลจิสติกส์นะครับอันนี้คือ จากเหนือลงใต้ นะครับ แต่มันไม่ใช่เท่านั้นนะครับความจริง มันมีอีกซีกหนึ่งก็คือซีก จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับเมื่อสักครู่ก็คือ North South คราวนี้เราพูดถึง East West นะครับ East West เป็นยังไง เมื่อกี้นะครับที่ลงมาจากคุนหมิง ลงมานี่เฉียดเฉียดกรุงเทพมาที่นี่ที่ปากบาราแล้วก็สามารถที่จะลงถึงมาเลเซียและก็สิงคโปร์ได้ ตรงนี้ผ่านนันหนิง ทางด้านนี้เนี่ย เขายังต้องการที่จะตัดถนนใหญ่ ขวางออกไป อันนี้ผ่านจาก พม่า นะครับทะลุไทยผ่านลาวแล้วก็ไปออกถึงเวียดนาม จากทางพม่าเนี่ยใหญ่สุดเป็นเมืองชื่อมะละแม่งนะครับทะลุมาที่แม่สอด ตรงนี้จะกลายมาเขาที่เขาตั้งไว้ก็คือจะเป็นท่าเรือขนาดมหาศาลซึ่งทำให้แหลมฉบังอะไรของเราเนี่ยกลายเป็น เด็กๆอ่ะ นะครับแล้วก็ทะลุเมืองไทยมาที่ ขอนแก่นมุกดาหารแล้วก็ทะลุออกเวียดนามที่ดานัง ดานังนี่ก็จะเป็นท่าเรือขนาดมหึมาอีกเหมือนกันที่ก็จะทำให้แหลมฉบังกลายเป็นของเด็กเล่นนะครับ นอกจากนั้น ก็ยังมีทางอีกสายหนึ่งซึ่งจะผ่านทาง อุดรธานีและก็ นครพนมแล้วทะลุเข้าเวียดนาม นะครับอันนี้เนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นมหาศาลก็คือว่าการคมนาคมหรือโลจิสติกส์จากตะวันตกไปตะวันออกเนี่ยจะทะลุออกไปนอกจากนั้นข้างๆกรุงเทพสามารถทะลุเจาะออกมาที่ กาญจนบุรีและทะลุออกมาที่พม่าที่ทวาย วันนี้ก็จะสร้างท่าเรือน้ำลึกขนาดมหึมาอีกเหมือนกันและอันนี้ทวายนี่ทราบว่าเป็นทะเลที่สวยมากมันก็จะกลายเป็นทั้งแหล่งอุตสาหกรรมแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยในเวลาเดียวกัน นะครับอันนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าของ ภูมิภาคเนี่ย 5-6 ประเทศก็คือพม่าไทยลาว เวียดนามมาเล